สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ channel Meen Squishy เวอร์เวอร์นะคะ วันนี้มีนก็จะมาเล่นละครแมวนะคะ ถ้าคลิปนี้มีการดัดเสียงหรือยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ คอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ แต่อย่าแรงเนาะ ก็ละครนะคะมีชื่อว่าพี่หมากับน้องแมวนะคะ ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรก็ตั้งชื่อมั่วๆไปนะคะ ก็นี่นะคะเป็นน้องหมา งั้นเราไปเริ่มละครกันเลยค่ะ ก็ไม่ต้องดราม่ากันนะคะทุกคน เฮ้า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 พี่แมวตื่นได้แล้วพี่แมวเฮ้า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 พี่แมวตื่นได้แล้วโอ๊ยหนูเจ็บพี่แมวปล่อยหนูนะหนูเจ็บพี่แมวพี่แมวคะปล่อยหนูปล่อยหนูปล่อยหนูพี่แมวเอ้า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 พี่แมวหนูเจ็บ พี่แมวพี่แมวไปโรงเรียนกับหนูดิพี่แมว พี่แมวไปโรงเรียนกันดีกว่าโอ๊ยฉันไม่สนแล้วฉันไปแล้วฉันไม่อยากไปโรงเรียนฉันจะนอนมีอะไรไหมฮะอีหมา ทำความสะอาดขนดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะนอนสบายใจ พี่แมววันนี้ต้องไปโรงเรียนนะอย่ามัวชักช้าสิเฮ้าเฮ้า พี่แมวก็ตกใจนะคะทุกคน พี่แมวไปโรงเรียนพี่แมวพี่แมวคะพี่แมวไปโรงเรียนโอ๊ยอะไรนักหนาฉันจะหลับจะนอนฮะอีหมาอีหมาบ้ามีอะไรนักหนาฮะพี่แมวอย่าเพิ่งหลับเดี๋ยวค่อยมาหลับก็ได้พี่แมวโอ๊ยเดี๋ยวฉันกัดให้ตายเลยนะ อย่ามายุ่งกับฉันงั้นฉันจะกัดนะ พี่แมวไปโรงเรียนกันเถอะพี่แมวพี่แมวพี่แมวคะพี่แมว พี่แมวอย่ามัวแต่ทำเรื่องสิไปโรงเรียนได้แล้วมั้งพี่แมวพี่แมวอีเมียวค่ะไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ